คันที่จะแนะนำนะคะเป็น Toyota commuter ปี 2019 เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้สีขาวค่ะ คันนี้พิเศษมาก ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเอง สภาพสดมาก แต่ง VIP ใหม่เต็มลำค่ะ ลงเป็นแม็กขอบ 18 Fortune ตัวใหม่พร้อมยางค่ะ กันสาดกันน้ำฝน ห้องเครื่องยนต์ใหม่มาก รอยมาร์กอยู่ครบชัดเจนทุกจุดค่ะ ด้านหน้าจะมีกล่องกลางเท้าแขนแบบสองข้าง มีไฟ คอนโซลปรีมีไฟค่ะ จอ Android ขนาด 10 นิ้วเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi เกียร์ออโต้ ด้านบนจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถ มีกล้องหน้าค่ะ ชุดแต่งลงเป็นบันไดมีไฟ ประตูดูด ปูพื้นใหม่ทั้งคัน คอนโซลอะคริลิกแบบใสครอบ power อยู่ด้านใน คอนโซลนี้นั่งได้นะคะ แข็งแรงมาก ภายในหุ้มหนังรอบคัน จุดชาร์จ USB รอบคัน 5 จุดค่ะ ลงเป็นเบาะ 3 แถว 9 ที่นั่ง เบาะปั้นหมอนทรงมิกกี้เมาส์ โทนสีไวน์แดง ตัดครีมเหลืองค่ะ หลังคา VIP แต่งใหม่ เป็นอ่างเดียว ตรงกลางเป็นอะคริลิกดำแบบมีไฟ ระบบไฟ 7 สีค่ะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้ว มีลำโพงกลาง ลำโพงแหลม ครบชุดค่ะ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก 10 นิ้ว เพิ่มชุดลำโพงกลาง ลำโพงแหลมให้อีกหนึ่งคู่ เพื่อความคมชัดให้กับระบบเครื่องเสียงค่ะ ลงเป็นแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน กล้องหลังค่ะ ดูการใช้งานค่ะ ไมล์อยู่ที่ 86,000 ค่ะ ถือว่าไมล์น้อยนะคะ สภาพสวยค่ะ ลงเป็นสเกิร์ตรอบคัน เป็นสเกิร์ตแบบ2ท่อ ออกแนวสปอร์ตค่ะ